สวัสดีครับ RanCaDee รีวิว วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า ไอ ที ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Mini Music Box ซี แปดสิบเก้า นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ รูป Iron Man นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธที่สามารถรับสัญญาณบลูทูธได้จากโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตต่างๆ แล้วก็สมาร์ทโฟน รวมทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่น เอ็ม พี สาม Playback เล่น เอฟ เอ็ม ในตัวนะครับ แล้วก็สามารถเสียบ เอส ดี card แล้วก็ ยู เอส บี Flash Drive เล่นเพลง เอ็ม พี สาม ได้สบายเลยครับ แล้วก็สามารถเล่น ต่อกับมือถือเพื่อเป็น speakerphone ของมือถือได้ด้วยนะครับ ในการทำงานของตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัว ยู เอส ตัวลำโพงบลูทูธนี่ก็มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ สีดำ แล้วก็สีน้ำน้ำเงิน สีฟ้านะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง อ่า ตัวลำโพงบลูทูธ ซี แปดสิบเก้า อ่า เป็น Iron Man นะครับ อันนี้ก็ลักษณะก็เป็นโมเดล Iron Man นะครับ ก็มีลักษณะที่เป็นหุ่นยนต์ Iron Man แขนขาแขนสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็หัวสามารถส่ายไปมาได้นะครับ ที่หัวก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับ ไอตัวด้านหน้าก็จะมีปุ่มปรับโหมดนะครับ ตรงกลาง แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงซ้ายขวา แล้วก็เลื่อนเพลงได้นะครับ ในตัว ตัวในกล่องก็จะมีสายที่แถมมาให้นะครับ ไอตัวสายนี้เป็นสายสำหรับชาร์จไฟนะครับ โดยเราสามารถเสียบชาร์จไฟได้จากด้านหลังนี้นะครับ โดยการเสียบที่ ยู เอส บี ด้านหลังนี้ แล้วก็ด้านหนึ่งเราเอาอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ มาเสียบใช้ชาร์จไฟได้นะครับ จาก ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นสาย AUX ที่พ่วงมาด้วยกันนะครับ เป็นที่สำหรับเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์เล่นเพลงทั่วไปอย่างอื่นนะครับ เพื่อรับสัญญาณเสียงเข้าไปที่ตัวเจ้าลำโพงบลูทูธตัวนี้นะครับ เรามาดูกันว่าด้านหลังมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ก็จะมีสวิตช์นะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี สำหรับสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ เอส ดี card ตรงนี้นะครับสำหรับเล่น เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังนะครับสำหรับที่เราต้องการฟังเพลงคนเดียวก็เอาหูฟังมาเสียบตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟเมื่อกี้ที่เราทำให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเล่นเพลงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่อง
Bluetooth mode.
โอเค เครื่องก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานของ Bluetooth เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้กับ แท็บเล็ต เราลองใช้กับ iPad นะครับ วิธีการใช้งานก็ไปที่ Setting นะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิดไปที่โหมดของ Bluetooth นะครับ อ่า เปิดตรงนี้ อ่า แล้วก็เลือกตัว ซี แปดสิบเก้า ครับ เป็นรุ่นนี้ โอเค มันก็จะเชื่อมต่อนะครับ ตัวที่เล่นโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆใน iPad นี้ที่มีเสียงก็จะมีสัญญาณเสียงออกมาที่ลำโพงนี้ทุกโปรแกรมนะครับ เรามาลองกับแอปอะไรดี อืม อ่ะ ลองเล่นกับจุกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดสักเพลง โอเค สัญญาณเสียงก็จะออกมาจาก iPad นะครับ เข้าสู่ตัว บลูทูธนี้นะครับ โดยปุ่มด้านขวามือนี้นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ ด้านขวามือลดเสียง อ่ะ ด้านซ้ายมือถ้าเรากดค้างไว้ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองดู อ่ะ เพิ่มเสียง
เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอ
ปุ่มตรงกลางนี้นะครับ เป็นปุ่มหยุดเสียงนะครับ เป็นพอสนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเล่นเพลงต่อ
ยังมีเขา เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่
ถ้าเรากดปุ่มด้านขวามืออีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไปนะครับถ้าเรากดปุ่มด้านซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเลื่อนเพลงย้อนหลังนะครับ ก็จะเป็นการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านี้นะครับ โอเค นี่เป็นการทำงานของโหมดการทำงานบลูทูธนะครับ คุณภาพเสียงจากลำโพงบลูทูธตัวนี้ก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ มีความดังค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ความคมชัดของเสียงก็ดีพอสมควรนะครับ ถือว่าโอเค เพราะว่า ลำโพงตัวนี้มีขนาดตัวลำโพงที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็สามารถ ปล่อยพลังเสียงออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับไอตัวลำโพงบลูทูธตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะเล่น โหมดอื่นๆได้นะครับ โดยการที่เราปรับโหมดโดยการกดแช่ไว้ตรงกลางนะครับ
F M mode.
อ่าก็จะเป็นโหมด เอฟ เอ็ม กดสแกนโดยการกดปุ่มด้านขวามือ กดไปเรื่อยๆจนเจอคลื่นนะครับ โหมดอื่น ก็
A U X mode.
ก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ Mode คือการใช้สายที่แถมมาให้นี้นะครับ ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถนำเสียงสัญญาณเข้าไปที่ตัว ลำโพงบลูทูธนี้ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี card นี้สามารถนำมาเสียบแล้วก็ ตัวเครื่องลำโพงบลูทูธนี้จะ detect อัตโนมัติเลยนะครับ สามารถเล่นเพลงได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องมากดโหมดนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจลำโพงบลูทูธ Iron Man รุ่น ซี แปดสิบเก้า นี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านออนไลน์นะครับ โดยเราได้วางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้สั่งซื้อได้ ผ่านทางเว็บเรานะครับ RanCaDee ดอท คอม นะครับ ตัวลำโพงบลูทูธก็มีให้เลือกสี่สีนะครับ ก็เป็นสีแดง สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีดำนะครับ ในราคาที่ ย่อมเยานะครับ สามารถที่คลิกเข้าไปดูโปรโมชั่นต่างๆของเราได้ แล้วก็สั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์นะครับ สินค้าส่งฟรีนะครับ ก็ลองคลิกกันเข้าไปดูจากลิงก์วิดีโอด้านล่างนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ RanCaDee รีวิวขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ